คนเจ้าชู้แบบเขาสนใจอะไรในตัวคุณ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการ random นะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะสำหรับคลิปนี้นะ เป็นคลิปของคนที่อาจจะมีคนที่เป็นคนแบบดูเจ้าชู้หน่อยนะ ดูแบบจัดจ้านในย่านนี้นิดนึงมาชอบนะ หรือดูเหมือนจะมาจีบหรือว่ามาให้ความสนใจคุณนะ คุณอาจจะอยากรู้ว่าเขามาชอบอะไรในตัวคุณกันนะอ่ะมาดูกันเลยค่ะว่าเขาอะชื่นชอบอะไรในตัวคุณค่ะ อันดับแรกต้องบอกเลยนะ สิ่งที่คุณรู้สึกตอนนี้คือมันเซอร์ไพรส์เนาะคือไม่น่าเชื่อว่า เขาจะมาชอบคนแบบเรานะคุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะแต่เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า ทำไมเขาถึงชื่นชอบคุณนะอะไรที่ทำให้เขารู้สึกหลงรักหรือว่าสนใจในตัวคุณขึ้นมา ต้องบอกเลยนะคุณประเมินตัวเองต่ำไปนิดนึงนะ คุณมองตัวเองต่ำไปหน่อยนะในสายตาของเขาเนี่ยคุณดูเซ็กซี่มากๆนะในสายตาของเขาคุณดูแบบ มีออร่าของความสง่างามความสดใสความร่าเริงนะแล้วก็ความแบบว่า ความดีงามมากๆสำหรับผู้ชายต้องบอกเลยว่าในสายตาของเขาเนี่ยเขามองว่าคุณ perfect นะคุณสมบูรณ์แบบคุณมีอะไรที่ เซ็กซี่เป็นผู้ชายที่เซ็กซี่เช่นเดียวกันคือในสายตาของเขาคุณดูเซ็กซี่คุณไม่ใช่แบบว่า มันเหมือนคุณมองตัวเองน้อยกว่าที่เขามองอ่ะในสายตาของเขาอ่ะเขามองว่าคุณดูดีมากๆดูน่าค้นหามากๆเขายังกลัวด้วยซ้ำว่าคุณจะสนใจเขาหรือเปล่า เขายัง กังวลใจด้วยซ้ำว่า คุณจะมองว่า คุณจะเลือกเขาไหมคุณจะให้ความสนใจเขาไหม นะอะไรอีกอะไรอีกเนี่ย ในสายตาของเขาคุณดูเซ็กซี่มากดูน่าค้นหาเหลือเกินนะดูเหมือนกับว่าส่วนหนึ่งนะสิ่งที่เขาชื่นชอบคุณคือ ความอ่อนโยนความใส่ใจ การดูแลเอาใจใส่ คือในสายตาของเขาคุณเหมือนของหายากเนอะไหม <laughs> คุณเหมือนคนที่ สมบูรณ์แบบมากๆจนแบบว่า ไม่รู้เลยว่า คุณจะให้ความสนใจเขาไหมนะคือบางคนนะเขาอาจจะมองด้วยซ้ำว่าคุณไม่น่ารอดมาถึงจุดทุกวันนี้คุณน่าจะไม่โสดแล้วอ่ะ หรือบางคนอาจจะมองว่า คุณน่าจะมีคนสนใจเยอะมากอ่ะจะมองคนอย่างเขาหรือเปล่าในสายตาเขาเขามองแบบนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าสิ่งที่เขาชื่นชอบคุณคือความน่ารักความสดใสความอ่อนโยนและความเซ็กซี่